ใช่ เดี๋ยว อ่ะพ่อเดี๋ยวถ่ายถ่ายตอนที่แกะกล่องเดี๋ยวแม่จะถามว่ามีแค่คันเดียวเหรอคะ เพราะว่าในอันนี้ทำไมมันบอกว่ามี ทำไมมันมีสี่คันอ่ะ
ของเล่นเทออกมาแล้ว
โอ้เขาให้อย่างละคัน เขาให้อย่างละคันลูก
เอาให้อย่างละคันครับ
ของ
ของน้องก้าว
อันนี้รถเครน อันนี้เขาให้แต่รถบรรทุกมา
รถบรรทุกรถเครน
โอ้
ตึ๊ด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 
ให้มาอย่างละคันเอง ว่าสี่คันก็เห็นเป็นชุดแบบนี้ก็นึกว่า สี่คัน
เอาประกอบเลยแม่
เป็นเหรอ
ดูท่าจะไม่ยาก
โอ้ให้มาคันเดียวแม่อุตส่าห์ตื่นเต้น ประกอบยังไงอะเสาเสาเสาอยู่ไหนลูก อ่ะน้องก้าวจะทำเอง
ให้แม่ประกอบแล้ว
อันนี้รถอะไรเนี่ย
แม่ซ้อม
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวค่ะ โอ้มันเป็นแบบนี้ มันเป็นอันนี้มันทำไม่ได้มันเคลมไม่ได้ ก็แถมเฮลิคอปเตอร์ ให้คันเดียวจริงๆด้วย น่าจะให้แมคโครเนาะ นั่นเลย ตอบไงอะ พ่อแม่ประกอบให้เหรอ แม่จะประกอบเป็นไหมเนี่ย อืม อืม
อ่าได้แล้วอันแรก
อืม
อืม
มันหันอะไรออก อ๋อ อ๋อหันทางอันนี้ออก ที่จริงมันต่อได้สี่ชั้นเลยป่ะ
เราจะช่วย
อันนี้น้องก้าวใส่อันนี้ครับ เนี่ย คนละชุดลูก แล้วทำยังไงต่อ อันนี้ไปอยู่ตรงไหนลูก
รถทำ รถทำไง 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 รถทำไม รถทำไม รถทำไม
เดี๋ยวแม่ต่อให้ลูก เอาสูงสูงไปเลย
สูง ไป
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ต่อได้สองชั้นจริงหรือเปล่า
สูงไปแล้ว สูงไป แล้ว สูงไปแล้ว สูง ไป แล้ว สูง ไป แล้ว สูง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  ไปแล้ว สูงไปแล้ว
แล้วก็ อ๋อ อันนี้มันต้องมีเสาอีกอันนะลูก
So E
แต่ว่ามันเป็นคนละชุดไง
So E So E So E
อันนี้คือ ใช่ไหม
Hammer.
เอาลองเล่นดูซิเอารถไหลลงซิ
อ๋อ
บึ้น
Um,
ไหนน้องก้าว
อ่า บึ้นแล้ว
ไม่หนาว ไม่หนา
อันนี้ติดไหนวะ
ว ไม่หนาว ไม่หนาว
อ๋อ
ไม่หนาว
ร้อยห้าสิบบาท
ไม่หนาว ไม่หนาว ไม่หนา
นี่เป็นลานจอดรถ
ว เอ็น ไอ หก เอ็น
เอารถไหลลงมาแล้วบึ้น
นี่จะจะขึ้น นี่มาทางนี้บุญแล้วก็เอาลงนี่เลยลูก เอาลงสไลเดอร์
จะเล่นเอง
จะเอาขึ้นอย่างเดียว อ่ะกลับหลัง ไอ้อีกคันหนึ่งเหรอลูก
เฮ้ย
อีกคันหนึ่งเหรอรถบรรทุกสีส้ม อยู่ไหน คันหนึ่งนี่ไง
หก สี่
มันยังไม่ มันจะเอาอันนี้ไปนะ
ล้างก้น
มา ดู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 
นี่กาแฟ
มันจะเข้ากล้องไหมอะ ตาเดิน โอ๊ยจะอยู่มาตั้ง
อ่ะเล่นยังไงอ่ะเล่นให้ดูหน่อยสิ
เล่นจัง